ไปแล้วครับ สีเขียวนำอยู่เล็กน้อย สูสีกับสีม่วงนะครับตอนนี้กลับตัวมามาวัดกันตรงกลับตัวนี่แหละมาแล้วครับมาแล้ว สีม่วงรู้สึกว่านำไปประมาณ3-9แล้วครับตอนนี้ สีม่วงผลัดไปแล้วครับเปลี่ยนผลัดที่หนึ่งไป สีเขียวแซงคืนแล้ว สีเขียว แล้วยังไงครับ มาวัดกันตรงกลับตัวนี่แหละเอาสีเขียวยังนำอยู่ครับสีม่วงไล่ให้ทันสีม่วงสีม่วงสีม่วงไล่มา ไปแล้วครับผลัดที่สามสีเขียวนำโด่งไปอีกแล้ว
มีการสู้สู้
เอาเร็วๆครับเร็ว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 มาแล้วครับสีเขียวกลับตัวมาแล้วครับมาแล้วสีม่วงมาแล้ว
เร็ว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 
สีฟ้าแซงสีม่วงได้ไหม สีฟ้าไล่มาลูกไล่มาไล่มาไล่มาสีเขียวคนสุดท้ายออกมาแล้วครับสีเขียวคนสุดท้ายตามด้วยสีม่วงจะไล่คืนได้ไหมเอ้าลืมคืนไม้ให้เพื่อนไปแล้วสีฟ้าไปลูกมาแล้ว มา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 
มีรักแล้วแล้วมีรัก
เอาเส้นชัยไปแล้วสีเขียวตามด้วยสีม่วง